นักกีฬาทั้งสองทีม
ทั้งหมดเลยครับมาฟังจะอธิบายทีเดียวเลย
มาฟังกติกา
มาฟังนะ
ฟังฟังลูกฟังลูก
ทีนี้ฟังตั้งใจฟังนะครับ
ตั้งใจฟัง
บอลเส้นออกฝั่งนี้จะอยู่เส้นนี้เส้นในนะ ไม่ใช่เส้นนอกนะเส้นนู้นจะอยู่เส้นนอกนะครับกรณีลูกบอลออกหลังที่ผู้รักษาประตูเล่นสามารถโยนได้เลย จับโยนไม่ใช่จับเตะนะจับโยนแต่ถ้าในเกมจับเตะได้วางลงเตะได้ถ้าเป็นลูกออกปุ๊บผู้รักษาประตูใช้มือเท่านั้นนะครับสี่วิตั้งแต่ลูก ตั้งกรรมการจะเริ่มนับสี่วิถ้าเกินสี่วิปุ๊บเปลี่ยนเปลี่ยนทีมตั้งเตะทันทีทราบนะ กรณี กรณีคือเอาง่ายๆซะ อย่าคืนหลังให้ผู้รักษาประตูไม่งั้นจะเป็นการเสียลูกฟาวล์สองจังหวะ นะเตะออกซะหรือเตะขึ้นหน้าเพราะว่าเรายังไม่รู้กติกาเรื่องนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคืนหลังประตู ถ้าเป็นการแฉลบหรืออะไรอย่างเงี้ยจับได้เลยนะประตูเข้าใจเนาะ ไม่ใช่แค่จับอย่างเดียวคืนหลังเนี่ยประตูใช้เท้าเตะก็ยังไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วแจ้งว่าอย่าคืนนะทราบตามนี้นะ อ่ะโอเคไปเข้าแถวเลยครับ
มาถ่ายรัวๆเลยครับกล้องดีมาก สุดยอดครับ เอาละ นักกีฬาตัวสำรองออกมาเลยนะครับ บัวหงอยู่ทางด้านทิศทิศไหนล่ะนี่ฮะ ตะเวนมันข่อยไปทางไหนเนี่ย ตะวันออกเนาะ <laughs> ทิศตะวันออก บัวหงครับ เออมันเดือกันละเอาแดนนี้ละศูนย์ศูนย์หน่อยครับศูนย์ศูนย์ขึ้นศูนย์ศูนย์ด้วย คู่ต่อไปก็รายงานตัวไว้เลยนะครับ ถัดจากคู่นี้
สองทีมชายนะครับตรงต้นหัวขวนนะครับพร้อมแล้วมา ตั้งแถวได้เลย
บัวหงยิงทักทายลูกนี้ไม่เป็นผลนนตุนเปิดขึ้นมา ดูดีลาการเล่นโอ้ล็อกลูกนี้แม่โอ้โหหลอกลูกนี้โอ้วนไปวนมาส่งหลังโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะนนตุนเนี่ย โอ้บันห้วยบันห้วยขออภัย ขออภัยท่านปอครับยิงไกลลูกนี้ทักทาย
สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดโอ้สิบเอ็ดพอดี สัญญาณอันนี้เห็นเลย มาเข้าแถวได้นะลูก
บันห้วย โอ้โอ้เข้าหรือไม่เข้าเข้าไม่เข้าโอ้โหยังไม่จับอีกประตู ใจเย็นครับ โอ้โห บัวหงเสียงโอ้บันห้วยเสียงดีมากเลยกองเชียร์ครับ บันห้วยน่าจะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับบันห้วยครับ มาอยู่ฝั่งทางนี้
โอ้
อ่าเพราะว่าไปใกล้บัวหงครับให้อยู่คนละฝั่ง
โอแมนบ่ลูก โอ้ เดี๋ยวรอ
อ่า ออกไปแล้ว
ความพร้อมนะครับเป็นของพร้อมทั้ง
น้ำเงินเล่นครับน้ำเงินเล่น
น้ำเงินเล่นครับ
คู่นะครับ
โอ้ตัวเลยครับล็อกลูกโอ้ลุยลาการเล่นส่งลูกนี้มาไปได้คล่องตัวมากครับโอ้แม่
พูดกางเกงพูดแน่นๆนะลูกเนอะ
โอ้ ไปแล้วครับ
มันไป
คือหลังเอ้า
นิดไป
นี่ลีลากันยิงไม่ยิง ยิงโอ้โห
พบหัวหัวนาแปะหงอก
แดงเล่น
โอ้